ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ ก็วันนี้ก็จะพาทุกคนมาร้าน After Yum ค่ะ มามาดูบรรยากาศปิดร้านของ ทาง After Yum นะคะ
อะไรนะ
ค่ะพิกัดร้านนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ ให้ลงมอเตอร์เวย์แล้วชิดซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงมาทางถนนถนนสุขุมวิทพัทยากลางค่ะ ร้าน After Yum นะคะ จะอยู่ในปั๊มคาวเทคนะคะ
อีฟไม่ได้แจ้งเวลาลูกค้าหรอ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ของทอดนะคะ ก็จะมีไก่ทอด คอหมูทอด หมูสามชั้นทอดนะคะ
ไม่ได้แจ้งเวลาลูกค้าหรอ ที่สามประมาณเที่ยงคืนเพราะว่าลูกค้าเพิ่งมา ตอนนี้รับของประมาณเที่ยงคืนเลย
ค่ะ อันนี้ก็คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงเค็มนะคะ
แต่มาหน้ากับ อีฟ ดีพร้อมกลับแล้วเหรอ อุ้ย เอออยากเอามานอนด้วยว่ะ
เอามานอนด้วย จะไม่ได้นอนแน่นอน
เอาไหมเอาไหม
พากันเห่อหลานใหญ่เลยค่ะ
เอาปูม้าไปไหนแล้วหนึ่ง ปูม้าที่หยิบมาสี่นะ
นี่นะคะ น้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ
ขอโทษน้ำอ้อย กระเทยวันนี้ไปแล้วทรงสติ ขอโทษค่ะคุณน้ำอ้อย sorry นะ วันนี้นอนน้อย
บัตรคิวที่ ยี่สิบห้า ครับ บัตรคิวที่ ยี่สิบห้า ยังอยู่ไหมครับ บัตรคิวที่ ยี่สิบห้า ลูกค้ามากี่ท่านครับ โต๊ะหนึ่งได้เลยครับ
ปูม้าสามปลาร้าหมดเลย
นี่นะคะแพ็กเกจทางร้านนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์เขียนว่า After Yum นะคะ ถ้าไม่ใช่ After Yum ไม่ใช่ของไม่มีสติกเกอร์ After Yum ไม่ใช่ของ After Yum นะคะ
จบที่ปูม้าสุกตรงนี้นะคะ ทั้งหมดสิบห้ากล่อง สอง สี่ หก แปด สิบ โอเคครบ เช็คให้ครบนะจ๊ะพี่จ๋า
อันนี้ก็น้องรับหิ้วนะคะ พัทยา น้องเจี๊ยบนะคะ มาเนี่ยมาเหรอ อืม
หมดแต่งหมดความหมดแป้งแล้วมีแต่เจ้ากระไดเนาะ
เออ เออ ได้ยินหลายครั้งแล้วนะเจล่า
ล้าสองไม่ล้าสองอันนี้ล้าได้ละ อันนี้ปลาร้าปลาร้า
นี่นะคะน้องเจี๊ยบ ค่ะวันนี้เป็นวัน พฤหัสนะคะ เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีนะคะ เราอยู่ในเคาน์เตอร์ของน้องดุจดิวนะคะ น้องดุจดิวก็จะทำกลับบ้านนะคะ
หนึ่งจุดสี่หนึ่งจ้า
หนึ่งจุดสี่ก็คอก็คือยำคอหมูทอดนะคะ
คอหมูไม่ลานะอ้อย อ้อย น้าปูยังอยู่พัทยาป่ะวันเนี้ย
อยู่ แต่ถ้าเราเอามาคืนนี้เราคงไม่ได้นอน
<laughs>
ตาเราคง
ใช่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 
คิดถึงลูกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ลูกหรือหลานคะ
หลานค่ะ
อ่าหลานนะคะ นึกว่ามีลูกแล้ว
น้องได้ไงอ่ะ
น้อง
น้อง <laughs> คนหนึ่งว่าน้องคนหนึ่งว่า
สุก ยกปุ๊
อีดอก กุ้งสุกไม่ล้านะน้ำอ้อย ปูมา สาม
อืม
อืม อันนี้ไม่ล้า ปูม้าสามล้าสองไม่ล้าหนึ่ง หยิบเอาทิชชู่มาเช็ดหน้าให้หน่อย
ได้ช็อตนี้แล้วช็อต sweet เช็ดดีๆนะคะ <laughs> สวีทน่าดู
สวีทวีดวี
ดี ดีเนาะมีคนเช็ดหน้าให้
ไม่ล้า ใช้พี่ก็ได้
น้ำอ้อยขาสั้นนะคะ
แม่ พูดนี่โดนตัวเองหมดเลยนะ
<laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อเสื้อ
ทั้งหมดตรงนี้ปลาร้านะคะลูกสาว
อันนี้คือยำกุ้งสดนะคะ กับยำปูสดนะคะ
รวมเวอร์ร้านหนึ่งไม่ร้าน อันนั้นปลาร้าทั้งหมดนะ
ปลาร้าที่ร้านจะหอมอร่อยมากเลย
การันตีโดยพี่แจ๊ดเลย
ใช่ สองช็อตแจ๊สสองช็อต
อันนี้รวมเวอร์ปลาร้านะ มีร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งรวมเวอร์ อันนี้ไม่ลานะน้ำอ้อย อันนี้ไม่ลา สิบสองกล่องเล็ก สามหกเก้าสิบสองกับสองโลเวอร์
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำเตะตรงครับ
ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ